สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านวันนี้มาส่องเขียดอีกตามเคยครับ วันนี้ได้อุปกรณ์มาจับเขียดด้วยครับเนี่ย เพิ่งทำมาใหม่มันมา นะครับเจาะรูระบายอากาศด้วย หาตะครุบ เขียดแบบง่ายๆครับ จับจนเมื่อย ก็เลย ประดิษฐ์อุปกรณ์มาเลย ปกติว่าจะไม่ใช้แล้ว ไม่ใช้เหมือนเดิมครับ ไปตามครับ วิธีการจับก็จะ ถ่ายให้ดูครับบรรยากาศสองทุ่มครับ สองทุ่มแล้วฝนตก ทั้งวันเลยวันนี้ ไหน ตรวจเซ็งก่อน ของใหม่เลยนะ คอยดูมันกระโดดนะครับ ครับนี่เข้าแล้วครับนาน หนึ่งตัว นู่นนู่นนู่น นู่นไปแล้วโอ้ นี่ครับ หนึ่งตัวครับ นี่ แล้วก็ตั้งขึ้นแบบนี้ครับเวลาเดิน ตั้งแบบนี้ เพาะทุดเอ้ยอย่าตัดทุงจะลึกกันเจาะเจาะเพื่อโคตรมันมันนะ บอกจะที่ทาง ครับ ปึ๊บนี่กระโดดเขาแล้ว ปึ๊บนี่สามตัวแล้วครับ นี่สามตัวแล้วครับ ง่ายไหมครับ เอฟ ซี ทุกคน ไม่ต้องเดินใน ตามทุ่งนาก็ได้ ถ้าจะจับแบบนี้ เดินตามถนนอย่างเนี้ย เห็นตรงไหนก็ ง่ายครับ แต่จับกบไม่ได้ ต้องจับเขียดอย่างเดียว เขียดอีโม่นู่น ขนาดไกลๆนะเนี่ย ยังหนีไปได้นั่น จับยากอย่างนี้แหละครับ ก็เลยสร้างอุปกรณ์มา ยาวๆหน่อย เมตรกว่าเมตรห้าสิบ ว่าจะตะครุบ แบบใกล้ๆ ให้ เอฟ ซี ได้ดูก็ ทำไงเนี่ย ซูมมาบอก เดี๋ยวซูมกล้องก่อน นี่เขียดต่างแดง ครับแม่โดดคันแล้ว ถ้าซูมตาลายเนาะ ไป จัดเลยเอาในถนนก่อน ค่อยตามทุ่งนา นี่เข้าแล้ว ง่ายไหมครับ เอฟ ซี ทุกคนนู่น มองเห็นตั้งไกลเลย เมื่อกี้วิ่งรถผ่านมาทางนี้เห็นตัวใหญ่เยอะ แต่ยังไม่ได้จับ ก็เลยย้อนมากลับจับให้ดู เอาอุปกรณ์มาจับด้วย นู่น เนี่ย ผมทำความยาวแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบเซน เนี่ย ว่าจะทำสองเมตรก็ ยาวเกินไป นะครับ ได้เยอะแล้วครับ ได้กี่ตัวแล้วมั้งเนี่ย ขออนุญาตจับเขียดก่อนครับ ถือกล้องด้วยด้วย <laughs> คงจะยากเนาะ ถ้าได้ขนาดนี้ก็เทเลยก็ได้ ได้ประมาณ สิบตัวถึงยี่สิบตัวก็เทได้เลย เพราะว่า เวลาเทอ่ะ จะเท เรา <coughs> เทใส่ถุงก็ มันยากครับ เมื่อกี้ก็ วิ่งรถผ่านมาก็ได้กบตัวหนึ่งครับ ตะคุบกบในถนน ลาดยาง เนี่ยครับ กบเหลือง กบธรรมชาติเนี่ยตัวผู้เลยครับเนี่ยคางดำๆเนี่ย ตัวผู้คางดำๆสองข้างเลย ตัวนี้แหละมันร้อง อบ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 เนี่ย ตัวนี้แหละครับ ร้องอบอบ เอฟ ซี เขา มาแทง กบแถวนี้มัน มันตื่นไฟครับมันอยู่ใน นี่แหละครับ อยู่ตามคลองไส้ไก่เนี่ยนะครับ เพราะว่ามัน เขาเอาฉมวกแทง เขาเอาฉมวกแทงเอาเลย เราไม่มีฉมวก วันหน้าแล้วจะประดิษฐ์เอาแบบว่า เอาอันนั้นมันเอาปืนมายิงเอาเลยครับ ยิงกบ ง่ายๆปืนผา ปืนผายิงหนูอ่ะ เอามายิงเลย ยิงง่าย ไหน ตะคุบปิด นี่เข้าแล้วครับ เข้าแล้วเข้าแล้ว นู่น นี่มีน้ำด้วยฝนตก <coughs> เมื่อกี้ <coughs> เดี๋ยวจะคุบ ให้ดูใกล้ ไหน อันนี้มันไม่ดื้อเนาะ ทำไมไม่ดิ้น โอ้ตัวนี้มันไม่ดื้อ <laughs> มันไม่กระโดด นั่น เออกระโดดแล้วครับเข้าแล้วเนี่ยตัวอะไรดำๆเนี่ย เข้าแล้ว เดี๋ยวจะถ่ายอีก ตัวหนึ่งให้ดูไหน โน่ เอาแบบชัดๆเจนเลยครับ ของประดิษฐ์ใช้เอง จากวัสดุเหลือใช้จากขวดพลาสติกเนี่ยครับ นี่จะตะครุบได้ไหมเนี่ยตรงนี้ ใกล้ๆจะตะครุบให้ดูครับ ก็ดูปากปล้องนะครับ นั่นนานเข้าแล้วครับ เนี่ยตัวนี้อีกอะ เวลานั่งโอ้ไปครับ เวลานั่งตะครุบ นี่ครับดูปากท่อครับ นานเข้าแล้ว ยิ่งตะครุบยิ่งมันเนี่ยตัวนี้ ดูปากท่อครับ ปากขวดหรือว่าปากท่อ <laughs> ว่าไม้ไผ่อะไร ไม้ไผ่เขาไล่วัวมั้ง ดูปากขวดครับเดี๋ยวตะครุบอันนี้ครับ ดูให้สะใจเลย ดูให้จบครับ ดูปากขวด นานเข้าแล้ว เอาเห็นอีกแล้วครับ เห็นแล้วนี่นี่นี่กระโดดไปแล้ว นู่นเข้าป่าเลย ได้เหมือนกันหลุดปากท่อแล้วปากขวด ปากท่อ พูดแต่ปากท่อปากท่อ เดี๋ยวจะเทให้ครับ วนไปวนมาแถวรถเนี่ย เข้าแล้ว เห็นกบตัวนี้ไหน กบมันกระโดดนั่นนี่ ขึ้นยัง มันขึ้นบกหรือยังตรงเนี้ย กบตัวใหญ่ด้วย <coughs> ไม่เห็นเลย ขึ้นหรือมั้ง กบตาโตๆ นู่น มัวจะถ่ายให้ดูเนาะ เข้าแล้ว จับยิงมันครับ ถอดใส่อันนี้ก่อนครับ ถุง เอามาสองถุงครับ ถุงนี้เฉพาะใส่กบ เดี๋ยวมันทับกัน ถุงนี้ใส่เขียด เพาะใส่เขียดถอดก่อน ถอดตรงเนี้ย เทเลยเนาะ เนี่ย เทก็อย่างเงี้ย ถ้าตะครุบเยอะมันเทออกยากครับ ต้องตะครุบทีละสิบตัว นี่เอาออกยาก เป็นอย่างนี้แหละครับ เพราะว่าตัวเข้าเข้าได้ เอาออกยาก มันหลายตัวไง มันทับกัน ขออนุญาตเทก่อนครับ เดี๋ยว เอฟ ซี ตาลาย นะครับเสร็จแล้วครับ เทเสร็จแล้วโอ้ได้ตั้งหลายตัวเลย ยี่สิบยี่สิบตัวแล้วมั้งเนี่ยยี่สิบหรือยี่สิบกว่านะครับ เทออกยาก เดี๋ยวขออนุญาตจับกันครับ จะตามขั้นตอน ที่ จับเสร็จเลยครับ จะสรุปผลว่าจะได้เยอะไหมวันนี้ นี่อุปกรณ์จับจะทนได้ไหม จะเหนื่อยหรือจะอะไรเดินจนขาเมื่อยไหม ไปตามครับ แล้ว เอฟ ซี ทุกคนอะไรนี่ โอ้หนูหนู งูกินหนูครับ งูกินหนู ชัดเลยนี่ อย่านะอย่าหวง แค่ดูเฉยๆอย่าหวง งูกินหนูงูกินหนู ดูหวง มันจะกลืนเราไปกวน อันตรายมากครับ เห็นงูแบบนี้ เงาเงาอย่างเงี้ยสองตัวแล้วอันนี้เป็นตัวที่สองอันนี้มันกินหนูครับกำลังรัดคอหนู เรามาส่องเขียด นั่นรูหนูอยู่ตรงนั้นเองครับ โอ้โหน่ากลัวมากครับกลางคืน ต้องเดินใส่บูทกันเนาะ จะไล่ไฟไหมนะ โอ้ อันตรายอันตรายเข้ารูแล้วครับ นั่นไง เข้ารูแล้ว เข้ารูแล้ว โอ้โห เดี๋ยวมันก็ออกมากินหนูตัวนี้ ไป ขออนุญาตจับเขียดกันครับ เอฟซีทุกคนครับสรุปผลวันนี้ก็ถือว่าสำเร็จอยู่ครับนี่อุปกรณ์จับเขียด โอ้ จับเขียดจับตามถนนครับ ลงทุ่งนาไม่ได้หรอกครับเพราะว่าดินโคลน ดินเหนียวมันติดบูทครับลงไม่ได้ได้กบตัวหนึ่งครับตะคุบตามลาดยาง เห็นเห็นอีกตัวหนึ่งนั้นก็ ตะคุบไม่ได้ครับตามลาดยางนั้น คุบไม่ทัน หัวเข่าถลกเลยตะคุบกบ นี่ก็ ถือว่าหมานอยู่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับ นี่ถือว่าหมานอยู่ครับพอได้ปนอยู่
Suleiman.
อุปกรณ์จับเขียดแบบ ใหม่แบบเก่าแบบดั้งเดิม <coughs> ประดิษฐ์ โอ้ ยุงกัดยุงกัดอันนี้ก็ไม่นอนทุกครั้งเลยเนาะ ถ้าพี่น้องชอบคลิปนี้ยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ อุปกรณ์จับเขียดอีโม่ เปิดสิ่งใหม่วันนี้ เพิ่งทำเสร็จมันมากมันมากครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ มันมันคือเก่าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อุปกรณ์จับเขียด เขียดอีโม่ <coughs> มัน <coughs> ดื้อไหนแซ่บๆอืมมัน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  ตื่นทุกครั้งเลยยังไม่นอน